สวัสดีนะครับ วันนี้เอาของแปลกๆพิเศษมาให้ดูนะครับ ตัวนี้คือต๊าปเกลียว เอ็ม สิบสี่ คูณหนึ่ง ปกติแล้ว เอ็ม สิบสี่ จะต้อง จะมีอยู่สองแบบที่นิยมใช้กันนะครับ จะมี เอ็ม สิบสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า และก็ เอ็ม สิบสี่ คูณ สองจุดศูนย์ ส่วน เอ็ม สิบสี่ หนึ่งจุดห้า นั้นคือต๊าปเกลียวน็อตเบอร์เบอร์สิบเก้านะครับ เบอร์สิบเก้า พวกที่อยู่ในกับพวกรถยนต์ รถยนต์เกียวรถยนต์รถต่างๆนะครับ ถ้า สิบสี่ คูณ สองจุดศูนย์ ก็จะเป็นพวกน็อตหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมหัวจม เป็นพวกน็อตใช้ในโรงงาน ใช้กับพวกแม่พิมพ์นะครับ จะใช้แบบนั้น หรือว่าเป็นพวก งานที่ค่อนข้างใช้ กำแรงกำลังอัดดีนะครับ กำลังดี ส่วนตัวนี้จะเป็น สิบสี่ หนึ่งจุดศูนย์ จะเป็นเกลียวพิเศษ เดี๋ยวดูสภาพสินค้า อันนี้ตัวนี้คือสินค้ามือสองนะครับ แต่ว่าใช้งานมาน้อยมาก ใช้งานมานิดเดียว คือยี่ห้อยามาว่าของญี่ปุ่น เจแปนนะครับ ตัวนี้ใครที่กำลังหาอยู่ หรือว่า หาที่ไหนไม่ได้นะครับ ซื้อแบบนี้ ทนกว่าดีกว่านะครับ เป็นของญี่ปุ่น ใช้งานได้ดีมาก ใช้กับเหล็กแข็ง หรือว่า พวกงานสแตนเลสงานอื่นๆนี่ดีมาก มารีวิวให้ดูนะครับ ใครที่หาอยู่เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์สั่งให้ในคอมเมนต์นะครับ ในรายละเอียดจะมีตัวให้สั่งนะครับ กดเข้าไปสั่งได้เลยครับ ตัวนี้ ใครที่หาอยู่ก็คุ้มมากครับ ราคาชิ้นละนะครับ สภาพสินค้าสวยมากครับ แทบไม่ต่างอะไรจากของใหม่เลย ก็เหมือนเขาใช้งานมาแค่นิดเดียวครับ แต่ผมดูแล้ว เหมือนน่าจะยัง ไม่ได้ใช้งานมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่มีรอยอะไรเลยครับ ถึงจะมีก็มีน้อยมากครับ สิบสี่ หนึ่งจุดศูนย์ ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่หาอยู่ลองกดเข้าไปดูนะครับ มีของพร้อมส่งในไทยนะครับ ส่ง สินค้าทุกวัน